สวัสดีครับ ช่วยหน่อยสิมาช่วยหน่อยสิ อ่าได้ไหม
สวัสดีครับ
ละครเรื่องใหม่ชื่อ
ครับผมชื่อเรื่องพนมนาคาครับ
พนม เกี่ยวกับ
เกี่ยวกับพญานาคครับ
พญานาคโอเคโอ
เกี่ยวกับเรื่อง
กำลังตอนนี้กำลังแบบศรัทธาเนาะศรัทธาของคนไทยเยอะอ่ะละครเรื่องใหม่เนาะพี่จิพี่ครับ
พญานาคเลย จริงๆ ครับครับผมละครเรื่องใหม่ที่ได้รับเล่นนะครับ ก็ชื่อเรื่องว่าพนมนาคานะครับจากทางช่องวันสามสิบเอ็ดครับ
อืม ครับเรื่องนี้เป็นยังไงเกี่ยวกับความเชื่อพญานาคเรายังไงบ้างครับ
ก็เรื่องนี้เราคือตัวส่วนตัวผมเองผมเชื่ออยู่แล้วครับผมเป็นคนเชื่ออยู่แล้ว
อ๋อ
ผมเป็นคนไหว้พระสวดมนต์เป็นคนกินมังในวันพระอะไรอย่างนี้อยู่แล้วทำมาหลายปีแล้ว
ครับ
ถ้าถามว่าเชื่ออยู่ไหมก็เชื่อครับ ไม่เคยไม่เคยแบบเขาเรียกว่าอะไรไม่เคยลบหลู่
อืม
ครับ
ตอนนี้ขั้นตอนไปถึงขั้นไหนอะไรยังไงแล้วครับ
ขั้นตอนนี้เพิ่งเวิร์กช็อปเพิ่ง fitting เสร็จแล้วครับกำลังจะเริ่มถ่ายแล้วครับกำลังจะเริ่มถ่ายก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับตื่นเต้นมากๆเลยครับเพราะว่ามันมีความ
โอ้ เออ
ยากกว่าเรื่องอื่นๆที่ผ่านมา แล้วก็ บทก็ค่อนข้างยาก location ก็ค่อนข้างยาก แล้วก็เจอกับพี่สันครับที่เป็นผู้กำกับพี่สันสีแก้วไม่เคยเจอเลยครับ
เออ
ครั้งแรกเหมือนกันครับ
เกรงกดดันไหมพี่สารเขาบอกว่าโอ้โหดุมากโหดแอบโหดด้วย
โอ้ยเกรง เกรงเกรงคือพี่พี่สันไม่ได้ดุมากครับ แต่ว่าก็ก็มีความเกรงอยู่เพราะเหมือนว่าเราก็ตัวใหญ่ขึ้นเนอะหมายความว่าคำว่าตัวใหญ่ของผมหมายถึงเรามีโอกาสได้เล่นมากขึ้นเติบโตมากขึ้นมีเขาเรียกว่ามีฝีมือมากขึ้น
เออ เออ ครับ
แล้วก็ต้องมาเจอกับพี่สันที่ มีฝีมือดีมาก แล้วก็มีชื่อเสียงที่น่าเกรงขามมากคือน่ากลัว
เออ
ไม่ใช่น่ากลัวคือแบบเขาเรียกว่าอะไรเก่งคนเก่งอะไรอย่างเงี้ยเราก็
เออ คือเนียบ
ใช่เราก็เริ่มแบบไม่อยากเป็นตัวถ่วงอยากทำให้ได้อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นครับ
อืม เออ character จะประมาณไหนครับต้องมีแบบ
โอ้ย ก็ผมเชื่อว่าทุกคนไม่เคยเห็นแน่นอนครับร้อยเปอร์เซ็นต์อยากบอกนะครับ
อืม
แต่ไม่รู้พูดได้ไหม
เออ
ไม่รู้ว่าจะพูด character ได้มากน้อยเท่าไหน แต่ว่า
อืม
ลึกลับแน่นอนครับ
อืม
ถ้าใครคิดถึงพวก อืมถ้าเป็นพวกเกาหลีก็อาจจะเป็นโทมินจุน
อื
เอ
ม่
อ My Roommate is Gumiho อะไรประมาณนั้นประมาณนั้นครับมีความแบบเอ่อแฟนตาซีเข้ามาแล้วก็มีแอคชั่นมีโรแมนติกครับ
ครับ อืม เออต้องมีถอดหรือโชว์อะไรอ๋อยังไงเราหุ่นทียังไงล่ะพี่ตี
แน่นอนครับ คือเรื่องนี้มีซีจีเข้ามามี ซี จี เยอะมากด้วยครับ มีซี
เออ
จี ที่แบบเพราะผมต้อง เปลี่ยนร่างนะครับเปลี่ยนร่างแล้วก็อยากพูดมากแต่ไม่รู้พูดได้เท่าไหนอ่ะคือเรื่องมันน่าสนใจมากจริงๆคือ
เนาะต้องเปลี่ยนเออ อืม ครับ
เอาง่ายๆว่าอยู่มานานดีกว่า
อืม
ตัวผมคืออยู่มานานมากแค่นี้ครับ
อืมกังวลไหมซีจีบางทีมันเล่นมันต้องเออจินตนาการอะไรอย่างเงี้ยพี่ตีพี่ตี
บอกได้แค่นี้ กังวลไหมตื่นเต้นมากกว่าครับ ถามว่ากังวลจริง ๆ แล้วคำว่ากังวลมันก็คือคำตื่นเต้นแหละครับสำหรับผม คือกังวลที่กลัวออกจะมาไม่ดีอะไรเงี้ยก็ต้องต้องต้องคิดให้น้อยลง อย่าคิดเยอะบางทีเราคิดเยอะเกินไปแล้วก็แบบตั้งใจเกินไปมันจะเกร็งก็อาจจะต้องผ่อนผ่อนลงมาหน่อยครับ
อืม อืม อืมหุ่นได้ยังต้องมีโชว์ฟิตตอนนี้
หุ่นไม่ไม่ตอนนี้ไม่ไม่พี่เขาก็ไม่ต้องการให้ตัวใหญ่ ไม่ต้องการให้กล้ามใหญ่หรืออะไรครับ
อ๋อ
ตัวเท่านี้ดีแล้วพี่เขาบอกแต่ว่าก็อาจจะต้องเล่นให้ชัดขึ้น ตอนนี้ก็หาเวลาไปเล่นอยู่ครับ
อืม
แต่ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาด้วยก็โควิดกลับมาอีก
เออ
ก็ต้องระวังกันด้วยนะครับ
<laughs> เออกังวลเหลืออะไรอยู่ไหมครับยังสถานการณ์ไม่ได้แล้ว
ไม่ไม่ไม่ถ้าถามว่ากังวลเรื่องอะไรอาจจะกังวลเรื่องบทนี่แหละครับเพราะยากยากจริง
เออ
ๆ คือยากมากๆนี่คือเรื่องที่เจ็ดของผมเรื่องที่หก
อืม
หกหรือเจ็ดเนี่ยในชีวิตนี้ก็คือแบบเรื่องนี้คือยากและหินที่สุดในชีวิตแล้วแบบเห็นบทคือแบบ
อืม
พอตอนอ่านนี่คือขนลุกแบบโหขนาดนี้เลยเหรอเขียนขนาดนี้เลยเหรอต้องเข้าไปขนาดนี้เลยเหรอแล้วเกิดคำถามว่าเล่นยังไง
เออ อืม อืมภาษาอะไรได้ไหมครับ
เล่นยังไง ภาษาก็ด้วยครับมันมันค่อนข้างจะอย่างที่ผมบอกอยู่มานาน
เออ อืม
คนอยู่มานาน
เนาะก็ต้องแบบย้อนไปหลายร้อยพันปีเลย
นานมาก ไม่บอกดีกว่าแต่รับรองว่าสนุกแน่นอนครับ
<laughs> เออแล้วตอนนี้เป็นไงงานเราค่อนข้างจะรุมรุมมากเลยพี่ตรี
โอ้ยดีครับดีก็หลังหลังจากจบเรื่องเวลากามเทพนะก็ทำให้ผมโตขึ้นหมายถึงว่ามีฝีมือมี
เออ
skill มากขึ้นในการเล่นละครเนอะแล้วก็ได้ออกอีเวนต์มากขึ้นก็ได้เจอผู้ปะพบปะผู้คนมากขึ้นก็ต้องขอบคุณแฟนคลับด้วยนะครับแฟนคลับที่ตามไปหาเราตลอดไปงานไหนก็ไปไม่ว่าจะไปต่างจังหวัดหรือจังหวัดไหนๆทุกคนก็จะมารอรับตลอดนี่เป็นความซึ้งใจมากจริงๆเป็นความแบบ
อืม อืม ครับ อืม
appreciate เขาเรียกว่าปลาบปลื้มจริงๆขอบคุณมากนะครับเพราะว่าพวกนี้เป็นแรงกำลังใจสำหรับผมมากแน่นอน
อืมยอดไอจงไอจีขึ้นไหมของพี่ใบก็ขึ้นวันละแสนวันละหนึ่งแสนพอ
โอ้ของพี่ไบร์ท ของพี่ไบร์ทเขาเถื่อนนะของพี่ไบร์ทถึงว่าเถื่อนคือคำว่าเขาเรียกว่าอะไรดีของพี่ไบร์ทเขาแบบพุ่งปี๊ดอ่าไม่ต้องของผมไปทีละขั้นดีกว่าครับผมก็เป็นอย่างนี้ตั้งแต่แรกครับเราเริ่มจากร้อยเดียว <laughs> จากร้อยเดียวอะไรเงี้ยเพราะผมเป็น
อ่า อ่าพุ่งปรีด เออ เอา
ตอนแรกเราไม่ได้เป็นเน็ตไอดอลหรือว่าไม่ได้เป็นแบบเราไม่เคยทำกิจกรรมโรงเรียนไม่เคยอะไรเลยเป็นแบบบุคคลที่แบบอย่ามายุ่งกับผม
อืมอืม โอ
อะไรอย่างเงี้ยมาก่อนนะครับแต่คือตอนนี้ก็โตขึ้นเปิดตัวเองมากขึ้นอะไรนะครับก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปครับ
้ อืม ครับ เออแต่พลังแฟนคลับก็ support เราหนักหนักแน่นเนาะ
โอ้ยแน่นอนครับแน่นอนมีน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อ่าโอเค
มีน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
โอเคครับพี่ตีขอบ
ไม่ต้องรักมากครับรักนานๆก็พอครับ
อ่าโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับมา insert ถ่ายรูปนะเดี๋ยวขอพี่ตรง อ่าถ่ายกันเลยเอา